นึงค่ะเป็นการรวมตัวคนบันเทิงเยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เป็นงานเกี่ยวกับอะไรคะพี่หน่อยคะ
ก็เป็นการกุศลนะคะ พวกเราก็มารวมตัวกันแบบนี้ใช่ไหมพี่ลี่
ค่ะงานก้าวด้วยธรรมค่ะ สวัสดีพี่ต้นไปแล้วเมื่อกี้ค่ะค่ะก้าวด้วยธรรมก้าวด้วยใจนะคะ เพื่อ 19 โรงพยาบาลค่ะ ก็เป็นการสร้างอาคารให้กับโรงพยาบาลค่ะ ด้วยการที่เหมือนให้ ทุกท่านเนี่ยเข้ามาร่วมในโครงการบริจาคแล้วก็จะได้เสื้อแบบนี้ค่ะ
บริจาค
แล้วก็มาร่วมวิ่งกับเราที่ ลานคนเมือง
ลานคนเมือง
ค่ะตี 5วันที่ 12 พฤศจิกาใช่ไหมคะ
ค่ะ การเข้ามาร่วมต้องยังไงบ้างคะสำหรับช่องทางอะไรเงี้ยค่ะพี่ค่ะเข้ามาร่วมการสมัคร
มี Facebook ใช่ไหม
มีแฟนเพจ
Facebook
ก้าวด้วยธรรม
หรือว่ามาที่วัด
LINE แอดก็ได้
มาที่วัดได้เลยใช่มาที่วัดก็ได้ค่ะ
หรือมาที่วัดก็ได้ ค่ะ LINE แอดก็ได
รู้สึกไง้บ้างคะที่งานนี้เรียกว่าจัดต่อเนื่องมาหลายปีแล้วฮะแล้วก็ช่วยโรงพยาบาลมาอย่างต่อเนื่องเลย
ใช่ ปีนี้ก็ปีที่
ปีนี้ก็เป็น 7
7 แล้วค่ะ
ใช่ ก็รู้สึกดีเนอะเราได้ทำบุญร่วมกัน
คือจะบอกว่าการสร้างอาคารโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นงานที่ใหญ่มากอะค่ะ แล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายสูง แล้วนอกจากการสร้างอาคารแล้วอะมันก็จะมีของที่เป็นอุปกรณ์การแพทย์ข้างในอีกค่ะ
ก็ ใช
คือมันมีหลายอย่างมาก
่
เพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยหลายๆคนเนี่ยค่ะที่มาร่วมกันช่วยกัน ค่ะ
อืมพี่ปานนะคะ
ใช่
คะ
นอกจากได้เขาเรียกว่าได้บุญแล้วก็ได้สุขภาพด้วย
ค่ะก็ได้สุขภาพด้วยได้กินด้วยนะคะงานนี้
<laughs> คือเราเน้นกันประเด็นหลัก
เออใช่เขาบอกมีของกินของจีน
ใช่มีของกินอร่อยด้วยนะคะแล้วก็ขับวิ่งไปเนี่ยก็รอบรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะคะคือวิ่งไปชิมไปกินไปก็ได้ดูบ้านเมืองเราด้วย
อืม
นะคะก็ต้องเน้นนิดนึงว่างานนี้เนี่ยได้บุญใหญ่มากนะคะเพราะว่าอย่างที่เชอรี่บอกโรงพยาบาลเป็นเรื่องที่ทำคนเดียวไม่ได้
อืม
แล้วถ้าทุกคนเนี่ยได้มาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยคำว่าก้าวด้วยธรรมเนี่ยมันลึกซึ้งมากเลยนะคะว่าในทุกๆก้าวที่เรากำลังก้าวเดินไปเนี่ยถ้าเรามีพระธรรมนะคะมีพระธรรมไปด้วยพระธรรมตัวนั้นจะเป็นข้อใดก็ได้อย่างสมเด็จญาณท่านก็จะใช้พุทโธถ้าเราก้าวไปด้วยพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนี่ก็เรียกว่าก้าวด้วยธรรมก้าวไปแล้วเนี่ยไม่พอ <laughs> ก้าวไปแล้วเนี่ยนะคะทุกก้าวของท่านเนี่ยเป็นก้าวที่ต้องบอกว่าเป็นก้าวที่ต่อชีวิตคนอื่น นะคะเป็นต่อชีวิตคนอื่นได้ด้วยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไปทำในเรื่องของโรงพยาบาลเราต้องรู้นะคะว่าสมเด็จญาณของเราเนี่ยท่านเป็นพระ
ใช่
สังฆราชองค์เดียวที่ท่านใช้คำว่าเป็นพระของประชาชนซึ่งพระองค์ท่านก็ทำให้เราเห็นมาโดยตลอดพระชนชีพของท่านเลยนะคะเพราะฉะนั้นงานนี้ก็อยากให้ทุกๆคนได้มาร่วมกันจริงๆค่ะ
ซึ่งเรามีทั้ง19โรงพยาบาลด้วยกันใช่ไหม
ใช่
เออพี่ใดล่ะคะปกติก็ทำจิตอาสาอยู่แล้วมีโครงการตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ
ครั้งนี้มาร่วมด้วย
ก็จริงๆต้องบอกว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะคือการให้โอกาสคนได้มีชีวิตอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้ทำบุญร่วมกันแบบนี้ค่ะมันเป็นการให้ที่มันจะมีความสุขใจเหนือสิ่งอื่นใดเลยค่ะคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้อะมีอยู่จริงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราให้ด้วยจิตใจที่สะอาดนะคะเราก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะยังไงก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมทำบุญร่วมกันนะคะเราเชื่อว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิตคนค่ะ
อ่า โบวี่ขาเห็นที่เสื้อจะมีคำสอนของสมเด็จพระสังฆราชด้วย
ด้านหลังค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ บุคคลจำเป็นจะต้องมีธรรมเป็นเกราะป้องกันใจตนเองค่ะค่ะก็สำหรับคนที่อยากจะมาร่วมบุญกันถ้าไม่สะดวกมาวิ่งนะคะ จริงๆก็มีช่องทางในการร่วมบริจาคเงินได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นบริษัทห้างร้านเนี่ยจะติดต่อเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะคะแล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะก็สามารถร่วมบุญนะคะ บริจาค 1,000 บาทขึ้นไปก็จะได้เสื้อนี้นะคะใช่ค่ะใช่ค่ะ
โรงพยาบาล 19 แห่งด้วยค่ะพี่หน่อยค่ะอยากให้ฝากบอกมีอะไรบ้างเชิญชวนนิดนึงค่ะ
ก็เชิญชวนนะคะอย่างที่บอกนะคะเรายิ่งให้เรายิ่งได้ก็ชวนบริจาคร่วมกันมีหลายช่องทางมากอย่างที่บอกนะคะมีทั้ง LINE แอดมีทั้ง Facebook แล้วก็มาบริจาคที่โรงพยาบาลเลยที่วัดเลยก็ได้นะคะ
คุณหมอด้วยค่ะ
คุณหมอกับคุณปั้นจัน
บ้านนิดนึง
อันนี้เราจะมาทำอะไรวิ่งไหมหรือว่าจะมายังไง
พี่ปั้นจะมาวิ่งด้วยครับวันที่ 12 พฤศจิกา ตี 5เราจะเจอกับพี่ปั้นที่ลานคนเมืองครับ
เราดูพร้อมมากพี่ปั้น
พี่ปั้นจะเดิน 5 กิโลหรือจะวิ่ง 10.5 กิโล
เดิน 5 กิโลแล้วกันครับ
แต่เราเป็นวัยรุ่นอยู่เราต้องวิ่งนะครับ
ครับผม วัยรุ่นตอนปลาย
ไม่คือจริงๆแล้วเราสามารถวิ่งได้เลยแต่ว่าเราเป็นห่วงพี่หน่อยครับ ก็เลยเดี๋ยวเดินเป็นเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมาคอยดูตี 5วันที่ 12
ตี 5วันที่ 12 เจอกัน
เจอกัน
มาทำอะไรคะ
แต่ไม่เจอพี่
อยู่กับเส้นชัยอย่างเดียวส่งคนวิ่ง บอกว่าเป็นฐานะของแพทย์นิดนึงค่ะในของแพทย์
ก็คือ 19 โรงพยาบาลที่บอกไปเนี่ยครับคือท่านไปสร้างไว้แล้วแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโรงพยาบาลที่ยังไม่พร้อมเลยเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ชายขอบเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก แล้วก็มันยังต้องการอีกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารเนี่ย ว่าใช้เงินเยอะแล้วแต่สิ่งที่ใช้เงินเยอะกว่าคืออุปกรณ์การแพทย์ ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าในแต่ละที่มีอุปกรณ์ที่พร้อมมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับผู้ป่วยมากขึ้นเท่านั้นคือการเจ็บป่วยส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่จะช่วยได้อย่างชัดเจนก็คือช่วยเหลือชีวิตถ้าเกิดว่ามันมีอะไรถึงชีวิตขึ้นมาเนี่ยคือผมว่า ถ้าเราได้ลองสัมผัสวินาทีชีวิตจริงๆเนี่ยเราจะจำ แล้วถ้าเกิดว่าเราจำสิ่งนั้นได้เนี่ยเรา จะยิ่งให้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสดีที่หลายๆคน ร่วมได้ง่ายมากเลยครับ แล้วก็ส่งต่อได้ทั่วประเทศเลยแค่ร่วมกันทำบุญ 1,000 บาท ได้เสื้อด้วยได้ร่วมกิจกรรมด้วยแล้วก็ได้ส่งต่อสิ่งดีเหล่านี้ให้กับคนไทยทั่วประเทศด้วย
เชิญชวนให้มาบริจาคเยอะๆ ค่ะ
แล้วหลัง
19 โรงพยาบาลมีอะไรบ้างครับรอง
โอ้โห ที่หมอกล้องโยนโจทย์ยากให้เราเลยนะครับก็เอาเป็นว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่แล้วกันนะครับพี่ๆทุกคนบอกรายละเอียดไปก็คือครบถ้วนมากๆแล้วว่าขอเชิญชวนครับวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะครับผมมารวมตัวกันนะครับที่ลานคนเมืองครับกันเยอะๆตอนตี 5มาร่วมบุญกันสร้างความสุขแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นกันครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตอบดีมากเลย